สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กที่น่ารักนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูสุนะคะ ครูสุขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนของเรานะคะ ในชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง นะคะเด็กๆ เอ๊ะและในวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆ วันนี้ก็เป็นวันอะไรคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ใครตอบคุณครูสุได้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมาในวันนี้ ครูสุจะมาทบทวนนะคะ ถามเด็กๆว่า เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปแล้วบ้างในสัปดาห์นี้ เอ๊ะ มีใครตอบครูสุได้มั้งคะในสัปดาห์นี้เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมคะ ในหน่วยรูปร่าง รูปทรง ใช่ไหมคะ วันจันทร์เด็กๆได้เรียนรู้รูปร่าง ในวันอังคารเด็กได้เรียนรู้ทรงกลมและรูปวงกลม ใช่ไหมคะ และในวันพุธที่สามเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องกรวยและรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะและในวันที่สี่วันพฤหัสบดีนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้รูปทรงกระบอกใช่ไหมคะกับคุณครูแป๋ว และมาในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ในเรื่องลูกบาศก์นะคะ และรูปสี่เหลี่ยม เด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นั้นคุณครูสุจะให้เด็กๆนะคะ ไปเตรียมนะคะ อุปกรณ์ในการเรียนของเราก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง เล่มร่องรอยนะคะ เล่มสมุดการบ้านสีเขียวของเรา และวันนี้เรามีกิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เด็กๆนำมาวางไว้ให้พร้อมเลยนะคะ เด็กๆ และคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปชมวิดีโอนะคะ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากสี่เหลี่ยม จัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความแตกต่างอย่างไร และลูกบาศก์อีกเช่นเดิมเช่นกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สวัสดีครับน้องๆ เรามาพบกับหน่วยการเรียนรู้ใหม่กันนะครับ ซึ่งวันนี้เมย์กับพายจะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่อง รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันครับน้องๆ น้องๆสามารถจำแนกเจ้ารูปสี่เหลี่ยมเหล่านี้ได้ไหมครับ ว่ามีลักษณะอย่างไร วันนี้เราจะไปทำความเข้าใจกันครับ เอ๊ว่าแต่เมย์กับพายเขาไปไหนกันนะ เราไปดูทั้งสองคนใกล้ๆกันครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณพ่อพาเมย์กับพายไปร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะว่าจอคอมพิวเตอร์ของเมย์เสีย พอดีพายมาให้เมย์ช่วยติวการบ้าน ก็เลยมาด้วยกัน
มีคอมพิวเตอร์เสียอยู่เต็มไปหมดเลย มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ครูเคยสอนมาด้วยนะเม งั้นเมดูจากในร้านมีสิ่งของใดบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
เราตอบได้ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากยังไงล่ะ ถ้าเราดูจากร้านนี้ก็มี จอคอมพิวเตอร์ ประตู โต๊ะ แท็บเล็ต ถูกต้องไหมพาย
เก่งมากเลยเม เอ๊ะ นั่นคอมพิวเตอร์เมซ่อมเสร็จแล้ว เรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องรูปสี่เหลี่ยมสักเท่าไหร่ วันนี้เมช่วยติวเรื่องรูปสี่เหลี่ยมให้เราหน่อยนะ
ได้เลยพาย จากในห้องนี้ พายบอกเมย์ได้ไหม ว่ามีสิ่งของใดบ้าง มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
อืม ในห้องนี้มีหนังสือเรียน กล่องดินสอ กรอบรูป แล้วก็โทรทัศน์
จากสิ่งของทั้งหมดที่พายบอกมา มีลักษณะเหมือนกัน คือสิ่งของทุกชิ้น มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ซึ่งนี่เป็นลักษณะสำคัญของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าสิ่งของต่างๆที่พายพูดมา เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เมมีเจ้านี่ให้พายวัดด้วยล่ะ จำได้หรือเปล่า เราเคยใช้เจ้านี่ทำการวัดมุมตอนป สี่ เดี๋ยวเราจะสอนพับให้ดูนะ พายจ๊ะ พับกระดาษนั้นให้เป็นมุมฉากสิจ๊ะ พายยังจำวิธีการพับได้หรือเปล่า
ได้ครับ โดยนำกระดาษมาพับแบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วพับแบบนี้อีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้กระดาษพับที่มีมุมเป็นมุมฉาก งั้นเราเอามาวัดดูทีละอย่าง โดยวัดมุมทั้งสี่มุมของสิ่งของต่างๆ ที่พายได้บอกเมย์ไป ได้แบบนี้ ว้าว ทั้งหมดนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดเลย เราเข้าใจเรื่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้ว พรุ่งนี้เราไปโรงเรียน ครูจะสอนเรื่องรูปสี่เหลี่ยม เราจะได้เข้าใจมากขึ้น ขอบใจนะเม
จากสิ่งของทั้งหมดที่พายบอกมา มีลักษณะเหมือนกัน คือสิ่งของทุกชิ้น มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ซึ่งนี่เป็นลักษณะสำคัญของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจ้า เมว่าเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่า
ให้น้องๆนำกระดาษที่พับเป็นมุมฉาก และเลือกว่ารูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
ต่อมาเมวาดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในสมุดสี่รูปแบบนี้นะ แล้วพายลองใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวแต่ละด้านดูนะจ๊ะ และบอกเมว่าได้ข้อมูลอะไรบ้าง
รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่หนึ่งมีด้านยาวทุกด้านเท่ากันคือ ห้า เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่สองวัดได้มีความยาวเท่ากันทุกด้านคือ ยาวด้านละ สิบ เซนติเมตร ส่วนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่สามมีด้านสั้นสองด้าน ด้านยาวสองด้าน โดยด้านสั้นยาว สาม เซนติเมตร ด้านยาวยาว หก เซนติเมตร ส่วนรูปสุดท้าย รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่สี่มีด้านสั้นสองด้าน ด้านยาวสองด้าน โดยด้านสั้นยาว ห้า เซนติเมตร ด้านยาวยาว สิบ เซนติเมตร แล้วยังไงต่อเหรอเม
เราจะมาสรุปจากการวัดความยาวแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เมวาดนะ พายจะเห็นว่ารูปที่หนึ่งกับรูปที่สองมีด้านยาวเท่ากันหมดทุกด้านเลย ส่วนรูปที่สามกับรูปที่สี่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งก็คือรูปที่หนึ่งและรูปที่สอง และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งก็คือรูปที่สามและรูปที่สี่ยังไงล่ะจ๊ะ พายรู้หรือเปล่าจ๊ะว่าเราจะใช้สัญลักษณ์รอยขีดแสดงการเท่ากันของด้าน โดยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีรอยขีดหนึ่งขีดทั้งสี่ด้าน แสดงการเท่ากันทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีคู่ที่อยู่ตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ คู่ที่หนึ่งยาวเท่ากันใช้รอยขีดหนึ่งขีด คู่ที่สองยาวเท่ากันแต่ความยาวไม่เท่าคู่แรกจึงใช้รอยขีดสองขีดจ้า
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เข้าใจเรื่องรูปสี่เหลี่ยมกันมากขึ้นใช่ไหมครับ เรามาสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้กันครับ รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเราจะใช้สัญลักษณ์รอยขีดแสดงการเท่ากันของด้าน โดยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีรอยขีดหนึ่งขีดทั้งสี่ด้าน แสดงการเท่ากันทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีคู่ที่อยู่ตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ คู่ที่หนึ่งยาวเท่ากันใช้รอยขีดหนึ่งขีด คู่ที่สองยาวเท่ากัน แต่ความยาวไม่เท่าคู่แรกจึงใช้รอยขีดสองขีดครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวทดสอบความรู้กันดีกว่าครับ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงคลิกเลือกภาพที่กำหนดให้มาใส่ในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง รูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นยังไงครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆ อย่าลืมหมั่นทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปนะครับ คณิตศาสตร์แสนสนุกในวันนี้ เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันคราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ
หนึ่ง เราไปเรียนรู้นะคะ ในหัวข้อเรื่องลูกบาศก์และรูปสี่เหลี่ยมกันเลยนะคะเด็กๆอ่ะ ลูกบาศก์เป็นรูปสามมิตินะคะที่มีความกว้างนะคะความยาวและความสูงนะคะเท่ากันก็นั่นคือแต่ละด้านของลูกบาศก์นะคะมีขนาดเท่ากันเป็นรูปทรงซึ่งประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหกด้านหกหน้าที่มีขนาดเท่ากันและมาประกบกันนะคะเป็นกล่องลูกบาศก์อย่างนี้นี่เองนะคะเด็กๆและเด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งของต่างๆภายในบ้านที่อยู่รอบตัวของเด็กๆนั้นมีสิ่งของชนิดใดที่มีลักษณะคล้ายรูปบาศก์มั่งเด็กๆลองคิดให้คุณครูสุดูสิคะ อ่าเด็กๆคิดได้ยัง เราไปดูกันเลยนะคะ ลูกบาศก์จะมีสิ่งใดที่มีลักษณะคล้ายกับลูกบาศก์ไปดูเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะ รูปทรงที่มีลักษณะคล้ายลูกบาศก์ก็ได้แก่อะไรคะอ่าได้แก่รูบิกนั่นเองนะคะเอ่อจะมีลักษณะทรงคล้ายกันเลยใช่ไหมคะ และต่อมาก็จะเป็นกล่องของขวัญใช่ไหมคะ และต่อมาก็จะเป็นไม้บล็อกนะคะ และต่อมาก็จะเป็นอ่ากล่องกระดาษเช็ดชู่นะคะ และสุดท้ายที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆดูก็คือลังกระดาษนะคะ จากนั้นเราก็ไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนั้นนะคะเด็กๆจะมีมุมฉากที่เท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆจะมีมุมฉากสี่มุมหรือสี่ด้านนะคะ เท่าเทียมกัน และจะมีด้านนะคะทุกด้านเท่ากัน เด็กๆไปดูสิคะว่ารูปสี่เหลี่ยมนั้นมีสิ่งของหรือสิ่งรอบตัวเด็กๆนั้นที่มีลักษณะคล้ายรูปสี่เหลี่ยมได้แก่อะไรคะ เด็กๆลองนึกสิคะ อันแน่คุณครูเจอแล้ว ก็คือขนมปังใช่ไหมคะ จะมีรูปเป็นสี่เหลี่ยม ต่อมาก็จะเป็นไม้บล็อกสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีอะไรอีกนะที่มีลักษณะเด็กๆลองคิดให้คุณครูสุดูสิคะ อ่า ก็จะมีกระจกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีโทรทัศน์นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในรูปบาศก์และรูปสี่เหลี่ยมไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะไปหยิบเล่มร่องรอยนะคะ เล่มที่สี่ หน่วยที่ยี่สิบสาม รูปร่างรูปทรง เรื่องที่ห้า ลูกบาศก์และรูปสี่เหลี่ยม อยู่หน้าที่สิบห้านะคะเด็กๆ เด็กๆฟังโจทย์นะคะ เด็กๆดูภาพแล้วขีดคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ซี เอช ลงในสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ให้ถูกต้องพร้อมฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆชี้ตรงมานั่ง จะมีคำศัพท์ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆพูดตามครูเลยนะคะ B E N C H bench ม้านั่งนะคะ และเด็กๆก็มาดูบล็อกลูกบาศก์นะคะ จะมีตัวคำศัพท์นะคะ ตัวอักษรอยู่ แต่เขาจะสลับคำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นำคำนำตัวอักษรมาเติมให้ถูกต้องขึ้นต้นด้วย B แล้วก็ E N C H นะคะเด็กๆ ต่อมาเด็กๆมาดูข้อที่สองนะคะเด็กๆมาดูรูปภาพนะคะชายหาด B E A C H beach ชายหาดนะคะ และเด็กๆก็ไปดูในกล่องลูกบาศก์ก็จะมีตัวอักษรที่เรียงสลับกันมาเด็กๆนะคะ ต้องนำมาใส่เรียงใหม่ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวดูมีมีคำศัพท์ให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆมาดูข้อที่สามนะคะอ่ามาดูคำศัพท์ด้านล่าง W A T C H watch นาฬิกานะคะ เด็กๆก็มาดูคำศัพท์อีกเหมือนเดิม เขาก็สลับที่เด็กๆก็นำมาเรียงนะคะ ให้ถูกต้อง จากนั้นก็เปิดไปหน้าที่สิบหกนะคะ หน้าที่สิบหก เด็กๆดูรูปภาพ และฟังโจทย์ไปพร้อมกับครูเลยนะคะ เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพลูกเต๋าที่เป็นรูปเดียวกันกับภาพในช่องแรก เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่ง เด็กๆดูรูปภาพนะคะ ที่เขายังไม่ได้ประกอบเป็นลูกเต๋านะคะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม มีทั้งหมดหกด้านหรือหกหน้าใช่ไหมคะ เด็กๆลองมาดูเมื่อเราประกอบเป็นลูกบาศก์แล้วนะคะ หรือลูกเต๋านั่นเองนะคะ เป็นกล่อง เด็กๆว่าเมื่อนำมาประกอบกันแล้วจะตรงกับภาพใดอ่ะเด็กๆมาดูภาพกอไก่นะคะ ดูเด็กดูนะ ขอไข่ และคอควาย เมื่อเรานำมาประกบแล้วนะคะ นำเป็นกล่องลูกบาศก์แล้ว อันดับแรกด้านบนก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีม่วงนะคะ เห็นไหมเด็กๆดูด้านบนก่อนนะ ต่อมาจะเป็นด้านหน้า ด้านหน้านั้นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสีม่วง และมีสี่เหลี่ยมเล็กสีขาวอยู่ตรงกลางพื้นสีเขียว และจากนั้นก็จะมีด้านข้างนะคะ เป็นพื้นสีฟ้า และเป็นวงกลมสีขาวเล็กๆ เด็กๆว่าจะตรงกับภาพไหน กอไก่ขอไข่และคอควาย อ่าใช่แล้วค่ะ ตรงกับกอไก่นั่นเองเมื่อมาประกบแล้วจะมีด้านข้างนะคะ จะเป็นพื้นสีเขียวกับสีฟ้า รูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลมน้อยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็มาสังเกตข้อที่สอง ข้อที่สอง เหมือนกันเมื่อเด็กๆประกบแล้วกลายเป็นลูกบาศก์แล้ว อันดับแรกเลยที่อยู่ด้านบนก็ต้องเป็นวงกลมสีเหลือง พื้นสีเขียวใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะคะ จากนั้นด้านข้าง เมื่อประกบกันแล้วเด็กๆลองสังเกตสิคะ ด้านข้าง เอ๊ะ มันจะมีด้านไหนนะที่ถูกต้อง เด็กๆว่าอันไหนคะ ถ้าเป็นด้านข้าง คุณครูก็ให้เป็น รูปไหนดีนะเด็กๆลองสังเกตสิคะ อ่า คุณครูก็จะให้เป็นรูปกอไก่ขอไข่หรือคอควายคะก็จะคุณครูจะให้เป็นขอไข่นะคะจะมีสี่เหลี่ยมสีชมพูและมี รูปวงกลมสีม่วงนะคะอยู่ด้านหน้าและด้านข้างจากนั้นเด็กก็มาดูข้อที่สามและเด็กก็สังเกตด้วยนะคะสังเกตแล้วมาดูข้อที่สี่อีกเหมือนกันเด็กๆก็ลองสังเกตนะคะทำดูด้านบนยึดด้านบนเป็นหลักและด้านข้างสองข้างนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆสามารถนะคะสังเกตรู้จักคำว่าสังเกตและเปรียบเทียบเด็กๆก็จะหาคำตอบเจอนะคะอ่ะและเด็กๆก็ไปหยิบในสมุดเล่มสีเขียววันนี้ ครูสุนะคะจะพาเด็กๆนะคะไปเรียนในวิชาภาษาไทย นะคะ วิชาภาษาไทยแปลความหมายกับแก้คำผิด นะคะ เด็กๆเขียนวันที่ นะคะที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเด็กๆก็เขียนโจทย์แปลความหมาย คำแรก ธานีนะคะ ทออาทานออีนีแปลว่าเมืองนะคะ มอเอืองอเมืองเด็กๆมาดูคำที่สอง ออีอีปอแอะแปะอีแปะ อีแปะแปลว่าเงินนะคะ งอเอินนอเงินมาดูคำที่สามวิ วออีวิหอคอหกวิหกแปลว่า นกนะคะ นอกอนก มาดูคำที่สี่วิลาวิลาวออีวิ รออานะคะรอจุฬาและสระอารอกรันนะคะวิลาแปลว่าแมวมอแอวอแมวนะคะจากนั้นเด็กๆก็มาเขียนโจทย์แก้คำผิด เด็กๆก็มาดูคำแรกนะคะเขาจะให้คำผิดเด็กๆมานะคะอ่านว่าตะกร้าเด็กๆมาดูคำว่าตะกร้าที่ให้คำผิดมานั้นเขาคำตออาตะนั้นถูกต้องแต่กอรออากาไม่โทกาคำว่าก้านั้น เป็นรอเรือหรือรอลิงคะเขาให้เด็กๆเป็นรอลิงมานะคะ ผิดนะคะเด็กๆก็ต้องแก้เป็นรอเรือนะคะก็จะต้องเขียนคำว่าตออาตากรรออากามิโทกานะคะเปลี่ยนจากรอลิงเป็นรอเรือนะคะแก้ให้ถูกต้องมาดูคำที่สองจุลา จออุจุลออาลาคำว่าจุลานั้นเป็นคำที่ผิดนะคะเขาให้ลอลิงสระอาผิดนะคะเด็กๆต้องแก้เป็นจุราลอจุลานะคะจออุจุลออาลาจุลาจากลอลิงเป็นลอจุลานะคะ และเด็กๆมาดูคำสุดท้ายกอกยออายาไม่เอกยา คำว่ากอย่า คำว่าย่านั้น เป็นคำที่เขียนผิดนะคะเด็กๆก็ต้องแก้ให้ถูกเป็นกอย่าหอยออาหยาไม่โทย่านะคะและบรรทัดสุดท้ายเด็กๆก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยเลยนะคะเด็กๆจากนั้นเด็กๆก็ไปหยิบกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะด้านบนนะคะจะเป็นสีส้มจุดนะคะลูกอยู่หน้าที่เจ็ดสิบเจ็ด นะคะเขาให้เด็กๆนะคะทำอะไรนะเด็กๆมองเห็นรูปภาพหรือยังอ่ะเด็กๆฟังโจทย์นะคะเด็กๆต่อเติมรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้เป็นรูปต่างๆตามจินตนาการให้แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครและระบายสีตกแต่งภาพให้เรียบร้อย เขาให้ รูปร่างสามเหลี่ยมมา เด็กๆลองคิดสิคะเด็กๆอยากจะต่อเติมรูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปอะไรบ้างเด็กๆคิดและเด็กๆก็วาดต่อเติมนะคะและระบายสีให้สวยงามจากนั้นเด็กๆก็ทำการบ้านส่งให้ครูสุด้วยนะคะ เรามาสรุปในหัวข้อเรื่องที่ห้ารูปบาศก์และรูปสี่เหลี่ยมกันเลยนะคะเด็กๆคุณครูนะคะจะถามเด็กๆว่า รูปบาศก์จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะมุมฉากและจะมีกี่ด้านคะเด็กๆอ่าจะมีทั้งหมดหกด้านหรือหกหน้า เท่ากัน และมาประกบกันเป็นรูปบาศก์ใช่ไหมคะ เอ๊ะและรูปบาศก์นั้นได้แก่อะไรนะที่มีรูปทรงคล้ายลูกบาศก์ เก่งมากค่ะเด็กๆก็ได้แก่รูปเต๋า อ่ะรูบิกนะคะและกล่องของขวัญเป็นต้น ส่วนรูปสี่เหลี่ยมนั้นก็จะเป็นมุมฉากสี่มุมเท่ากันนะคะ ได้แก่อะไรคะเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะติ๊กตอกติ๊กตอกเราเรียนผ่านมาแล้วอ่าเก่งจังเลยก็ขนมปัง โทรทัศน์ และไม้บล็อกสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในแบบฝึกในเล่มร่องรอยสมุดการบ้านวิชาภาษาไทย และใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ ครูสุฝากให้เด็กๆนะคะ อ่านหนังสือดรุณศึกษาในบทที่แปดและเก้าด้วยนะคะ เด็กๆ เพราะเพื่อนๆที่มาเรียนก็ได้อ่านถึงบทที่แปดและบทที่เก้ากันแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อน แล้วเราจะมาพบกันในสัปดาห์หน้า เด็กๆคอยดูนะ คอยติดตามคุณครูด้วยนะคะ ว่าคุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยอะไรและมีเรื่องอะไรบ้าง บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ